วันนี้ผมมีรถแบคโฮ Komatsu PC สิบ รุ่น เจ็ด ขนาดเล็ก แต่สมรรถนะเยี่ยมมาแนะนำครับ คันนี้เป็นรถนำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ มาพร้อมใบอินวอยครบถ้วน และไม่เคยผ่านการใช้งานในประเทศไทยมาก่อน ใครที่กำลังมองหารถแบคโฮขนาดเล็กที่พร้อมลุยงานได้ทันที คันนี้เป็นตัวเลือกที่คุ้มค่ามากๆครับ จุดเด่นของคันนี้คือ เครื่องยนต์ดีเซล สาม สูบที่ให้กำลังแรงดีเดินเรียบ ไม่มีสะดุด ใช้คู่กับระบบปั๊มเฟือง ที่ช่วยให้แรงดันน้ำมันเสถียร ควบคุมง่าย และตอบสนองไว ซึ่งทำให้งานขุดของคุณมีความแม่นยำและรวดเร็วขึ้นครับ นอกจากนี้ยังเป็น control ลูกหมากที่ช่วยให้บังคับได้ง่ายขึ้น ลดแรงสั่นสะเทือน ทำให้ใช้งานได้อย่างสะดวกสบาย ตัวรถติดตั้งแท็กยางที่ยังอยู่ในสภาพดี พร้อมใบมีดดันดินที่ช่วยปรับพื้นที่ได้อย่างง่ายดาย ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้าง งานขุด งานปรับพื้นที่ หรือแม้แต่งานเกษตรกรรมก็ใช้งานได้ดีครับ ชั่วโมงใช้งานเพียง สองพันห้าร้อย กว่าชั่วโมง ถือว่าน้อยมากสำหรับรถนำเข้า สภาพโดยรวมดีเยี่ยม การทำงานของเครื่องยนต์ ระบบไฮดรอลิก และตัวถังผ่านการตรวจเช็คทั้งหมดครับ ที่สำคัญ รถคันนี้ทำสีใหม่ทั้งคัน เก็บงานมาเรียบร้อย พร้อมใช้งานได้ทันที ไม่ต้องเสียเวลาไปเก็บรายละเอียดเพิ่มเติม ได้ไปคุ้มแน่นอนครับ และก่อนส่งมอบให้ลูกค้าทุกคัน เรามีการตรวจเช็คระบบทั้งหมดให้อีกครั้ง ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟฟ้า การรั่วซึม และเปลี่ยนของเหลวใหม่ เพื่อให้รถพร้อมใช้งาน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และที่สำคัญ รับประกัน เครื่องยนต์ ปั๊ม มอเตอร์ตัวเดิน และมอเตอร์สวิง สิบ วัน เพื่อความมั่นใจว่ารถที่คุณได้รับไปสามารถใช้งานได้จริง ทั้งหมดนี้มาในราคาเพียง สองแสนสามหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าสนใจสามารถเข้ามาดูรถ และทดลองขับได้ที่บริษัทครับ เรามีรถขุดนำเข้าให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย คัน ทุกคันผ่านการตรวจเช็คพร้อมใช้งาน และเรายังมีบริการขนส่งทั่วประเทศอีกด้วย